สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งราคาเบาๆนะคะ เพียง 29,000 บาทก็มีรถใช้กันนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ Honda City ค่ะ เป็นรถปี 99 มีอายุหน่อย แต่กันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 EXi กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เครื่องยนต์ไฮเปอร์หัวฉีดค่ะ รถคันนี้นะคะทางด้านผู้ขายได้ใช้งานอยู่ตลอดทุกวันนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมใช้วิ่งกันอยู่เป็นประจำค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตัวรถดูดีค่ะ บอดี้ดูสวย เครื่องดีเกียร์เปลี่ยนปกติค่ะ ภายในสะอาดช่วงล่างก็พอได้อยู่นะคะ และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน ผ่านยุคน้ำมันแพงมาแต่ไม่เคยติดแก๊สนะคะคันนี้ ท่านใดตามหาของหายากแบบนี้นะคะ ซื้อไปใช้กันได้เลยค่ะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เล่มพร้อมโอนเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมใช้พร้อมขับ 29,000 บาท ถูกๆ คุ้มๆ สนใจโทรคุยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าและไปดูรถก่อนตัดสินใจนะคะ ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับ ไปตรวจสอบเอกสารกันก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ หรือ comment ไว้ทักทายกันได้เลยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ